สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมค่ะสำหรับใครที่ไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจอะค่ะ แนะนำว่าให้มาเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะไพ่ตรงกลางของคุณคือ 6 เหรียญนะคะ มี Nine of Wands ค่ะ Nine of Cups นะคะ Queen of Cups ค่ะ 5 ไม้เท้านะคะ The Lover Page of Cups นะคะ Page of Swords นะคะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น 5 เหรียญค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้ค่ะจะเป็นเดือนที่คุณต้องใช้การเสียสละ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ Page of Cups Page of Swords แล้วก็ Ace of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงโอกาสใหม่ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆอะค่ะ เข้ามาหาคุณได้นะคะ ลูกตาลมองว่าช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่ดีมากๆ มันมาสร้างโอกาสให้ความก้าวหน้ากับคุณนะคะ เป็นข่าวดี เป็นสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำกับมันมากๆค่ะ คนที่สมัครงานไว้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งาน หรือเริ่มมีโอกาสในการเรียกตัวไปสัมภาษณ์ได้นะคะ ต้องยอมรับกันจริงๆค่ะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างหากันยากนะ ตอนนี้คนตกงานค่อนข้างเยอะอะค่ะ แต่ตำแหน่งงานว่างอะมันค่อนข้างน้อย บางบริษัทเนี่ยก็อาจจะมีการลดค่าใช้จ่ายเข้ามาด้วย เงินเดือนหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้ตามต้องการนะ ถ้าโอกาสเข้ามา ลูกตาลอยากให้คุณรับไว้นะคะ เตรียมตัวให้พร้อม เสื้อผ้าหน้าผมเนาะ การตอบคำถามอะ ซ้อมหน้ากระจกกันไปก่อนได้เลยค่ะ Practice make perfect นะทุกคน สู้ๆนะคะทุกคน การเงินอาจจะมีช่องทางในการหาเงินใหม่ๆนะคะ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นลงทุนเนาะ ขายของอะไรออนไลน์เนี่ยก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนไว้ก็คือไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย 2 ใบเลยเนี่ยค่ะ มันเป็นไพ่เด็กนะคะ ตาเลยมองว่าคุณอาจจะยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะ มันอาจจะยังเป็นสิ่งที่คุณยังไม่ถนัดนักเนาะ ประสบการณ์อาจจะยังไม่เยอะ ลูกตาเลยมองว่าอยากให้คุณลองหาคอร์สสั้นๆนะคะ เพื่อแก้ไขจุดอ่อนของเราค่ะ ถ้าเราไม่ถนัดเรื่องออนไลน์หรือ marketing หรือว่าบัญชีอย่างเงี้ย เราก็ไปหาความรู้เรื่องนั้นๆเพิ่มเติมลงได้นะ ถ้าไม่โรงเรียนเนี่ย จริงๆก็มีแหล่งเรียนรู้จากที่อื่นๆมากมายเนาะ อย่างเช่นเพจต่างๆ หรือว่าอ่านหนังสือดู YouTube อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ค่ะ 5ไม้เท้าเข้ามานะคะ มันทำให้เห็นถึงความขัดแย้งในทีมงานในองค์กรค่ะ ความคิดเห็นนะอาจจะไม่ตรงกันขัดแข้งขัดขากันเองเนาะหรือว่าจะเป็นสับสนในตัวเองก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวค่ะ บางทีก็หงุดหงิดตัวเองก็ได้นะ จริงๆ ลูกตาลก็ค่อนข้างเป็นบ่อยเหมือนกันนะคะไพ่ตรงกลางของคุณคือ6เหรียญนะคะ มันบ่งบอกถึงความเสียสละเพื่อให้ถึงเป้าหมายนะคะ คุณอาจจะต้องเสียสละในส่วนของเวลาความรู้ความสามารถนะคะ อาจจะต้องสอนทีมงานหรือว่าอาจจะต้องลงไปช่วยงานเพื่อให้มันแบบผ่านไปได้นะคะไพ่ The Lover เข้ามาค่ะ ลูกตาลมองว่าทุกอย่างจะดีขึ้นได้นะคะ ถ้าเราใช้ใจเปิดใจคุยกันนะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือลงทุนหรือว่าอาจจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะคะ Nine of Wands แล้วก็ Nine of Cups ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณมีความมุ่งมั่น ความขยันของคุณน่ะมันนำพาซึ่งโอกาสดีๆเข้ามาค่ะลุยให้เต็มที่นะคะเดือนนี้ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าถ้าเราอ่ะจะไปถึงจุดหมายในเดือนนี้ค่ะ เราอาจจะต้องใช้ไม้อ่อนเนาะอาจจะต้องใช้ หัวใจมาคุยกัน มีความเมตตา ความอ่อนโยน ความประนีประนอมเข้ามาค่ะ จะต้องเป็นฝ่ายช่วยเหลือ เป็นฝ่าย support นะคะ แต่เวลาถ้าเราใจดีมากๆนะคะ อยากให้ระมัดระวังเรื่องคนเอาเปรียบด้วย เพราะบางคนเนี่ยเห็นเราทำได้ก็โยนมาหมด อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ชาวกรกฎคุณก็ต้องมีจุดยืนของคุณด้วยนะ ไพ่สรุปของคุณเป็น5เหรียญนะคะ ลูกตาลมองว่าการเงินช่วงนี้จะยังอยู่ในช่วงที่ยังลำบากนะคะ คุณจะต้องบริหารจัดการเงินของคุณให้ดี คุณไม่ได้มีเยอะนะ แต่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณอีกอะค่ะ มันพอจะไม่ให้เนี่ยก็อาจจะพานทะเลาะกันก็ได้ค่ะ หรือบางคนน่ะรายได้ลดแต่ว่าไม่คุยกับคนที่บ้านให้เข้าใจนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้เข้าใจอะค่ะ ใช้จ่ายกันเป็นปกติ ฉะนั้นน่ะแนะนำให้หันหน้ามาคุยกันดีๆค่ะ ลูกตาลอยากให้คุณน่ะมีจุดยืนนะ ถ้าคุณลำบากอยู่คุณก็ต้องหัดปฏิเสธบ้างนะคะ ไม่ใช่เอ็นดูเขาแล้วก็เอ็นเราขาดนะคะ ด้านการเรียนนะคะ พี่ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ การเรียนถือว่าอยู่ในระดับที่อยู่ค่อนข้างกลางๆเนาะ ไม่ได้แบบว่าพุ่งมากอะไรเนาะ แต่ถ้าอยากจะให้คะแนนเยอะขึ้นนะคะ พี่ลูกตาลแนะนำให้ติวหนังสือให้เพื่อนนะ มันก็จะทำให้เรามีความเข้าใจในแบบบทเรียนมากขึ้น งานกลุ่มต่างๆอะค่ะ เดือนนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดเนาะ ระวังทะเลาะกันได้นะคะ เดือนนี้อยากให้ชาวราศีกรกฎขยันเพิ่มขึ้น บางทีเหมือนน้องๆจะชิลๆเกินไปเนาะ ใจเย็นไปเรื่อยๆอะค่ะ ฉะนั้นอะระวังจะไม่ทันนะคะ ไพ่สรุปอะมันเป็น5เหรียญอะมันบ่งบอกว่าแบบบางทีเราอาจจะได้คะแนนน้อยกว่าที่คิดนะ พี่ลูกตาลเองอะเคยเจอนะคะว่าบางทีเราก็ทำของเราดีแล้วแหละ แต่บางทีเพื่อนเล่นใหญ่กว่าไง ทำได้ดีกว่า ฉะนั้นอย่าประมาทเนาะ ทำให้เต็มที่นะคะ เพิ่มความกระตือรือร้นเข้าไปหน่อยนะคะ เดือนนี้สำหรับการเรียนนะคะ ด้านความรักนะคะ คนโสดนะคะ The Lover ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่า คุณจะมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำค่ะ กรกฎ มีนพิจิกนะคะ หรือจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ค่ะ จะเป็นคนจิตใจดีอบอ้อมอารีนะคะ มีโอกาสก็ทำความรู้จักเรียนรู้กันไปได้นะคะ คนมีคู่ค่ะ เดือนนี้อยากให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปากเสียงกันได้นะ ฉะนั้นน่ะมันอาจจะเป็นปัญหาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะ อาจจะเป็นความเป็นเด็กของเรา หรือว่าการใช้คำพูด การพยายามเอาชนะ ซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงนี้การเงินอะมันทำคุณเครียดอยู่แล้ว พอมันมีเรื่องอะไรมากวนใจนิดนึงอะมันอาจจะทำให้คุณอะ อารมณ์ขึ้นได้ง่ายเนาะ ฉะนั้นก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้มากขึ้นค่ะ ถ้าเราผิดอย่าลืมที่จะขอโทษนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดก็ต้องหันหน้ามาคุยมาปรับความเข้าใจกันด้วยความรักนะคะ ทำความเข้าใจกันแล้วก็ให้อภัยกันนะคะ ถ้าปล่อยไว้ไม่จัดการเนี่ย มันอาจจะเป็นคุณเองที่รู้สึกแย่ได้นะคะ งอนกันนานก็ไม่ดีนะคะ ชาวราศีกรกฎ ด้านสุขภาพค่ะ เดือนนี้อยากให้ชาวกรกฎทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ ดูแลเรื่องระบบเลือด ความดันเบาหวานนะคะ ให้ร่างกายมีความ balance มากขึ้น อีกอย่างก็คือการทานอาหารนะคะ อยากให้ขอให้ตรงเวลาเนาะ ไม่อย่างนั้นความเครียดมันจะไปลงกระเพาะด้วยนะคะ และอาจจะเป็นโรคกระเพาะได้ค่ะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่นะคะ ก็จะแนะนำเป็นการบริจาคของอะไรที่เป็นคู่ค่ะ จะเป็นเทียนคู่ รองเท้าแตะ หรือจะเป็นตะเกียบ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ขอที่มันเป็นคู่ๆค่ะ ก็จะดีนะคะ เป็นการเสริมดวงได้นะคะ แล้วก็มีการบริจาคให้กับคนยากไร้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นมูลนิธิที่ดูแลแม่แล้วก็เด็กอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่เคยบอกอะค่ะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะ ก็ทำอะไรก็ได้ ทำตามกำลังศรัทธาของเรานะคะ ตามกำลังที่เรามีนะคะ ตามแนวทางของศาสนาของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำบุญให้กับพระในบ้านด้วยนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่บุพการีที่เลี้ยงดูเรามาด้วยละกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ